แผนไปเลย
ถ้ามันตามแผนใช่ ถ้ามันตามแผน โอเค laser cannon guard dog
เอ๊ะอันนี้ต้องอันนี้อันนี้ไม่ต้องเอาไปเอาออกไงอ่ะ
เอาไม่ผิดอัน laser cannon แล้วก็ optical ส่วนอีกอันนึงกูขออนุญาตนะ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยน
ป้อมปืนว่ะ ขอโทษนะ
อืม
Super Earth พอดีว่าผมต้องเอาตัวรอด ถ้าไปดาวอะไรผมทำ quest ให้ได้แน่นอน
หมดเดิมแล้วปะ เอาไว้
ลืมเช็คเวลาภารกิจเลย แต่น่าจะเยอะอยู่แหละ ดาวใหญ่พื้นที่ใหญ่อยู่
ทัชดาวน์
แต่ก็ ไอ้นี่ก็ทัดดาวอย่างเดียวเลยผมคิดว่ามันเล่นอเมริกันฟุตบอลอย่างเงี้ยวะ
ไม่กูคิดว่ากูเล่น Call of Duty อยู่
มันก็ไม่ต่างอะไรนะ
หรอวะ
อาจจะลงลบกว่านิดหน่อยแต่ที่มันแมนซีอัดมาเรื่อยๆเนี่ย เจ็ดแม่และไอ้เหี้ยยาสตาร์วอลนั่นอีก อีหุ่นเวนเอ๊ะ laser cannon กูไม่เคยใช้ได้เลย กูว่ามีโอกาสได้ทดลองเลยว่ะ
จะเอารีสพายอะไรไหม
ไม่เป็นไร ของกูครบ
ไปงั้นเลย เสียงเสียง
หลุด
ไปเพิ่งเปิดฉากนะ ตาเอ มันรู้แล้วว่าเรามา งั้นกูขออนุญาต
แต่ผมว่าไม่แปลก
ไปพื้นที่แล้วเข้าเลยปลาถอย <laughs>
ที่จะไปตรงนั้น
มา
ต้นไม้บังไปหมดเลยเว้ย
ระเบิดเหรอ ใช่
คิด
หลบดีกว่า อืม
คุณต้องคอยระวัง
อ๋อแล้วนะได้ได้ได้
ยาดับใครยาดับให้กู รออะไรสักกูรออะไรสักกู
กูกูกูวิ่งไปลงหน้าก่อนนะกูก็อ้อมไป มึงเคลียร์ตัวนี้ไป แต่ตายแล้วเว้ย
อ่ะ แต่บอกมียานดรอปอะไรมึงเนี่ยจะหาโซละ
แต่กูกำลังจะไปบึ้ม
มันจะเอาไอ้นี่ใช่ไหม
สวัสดีครับผมขออนุญาต เอาของฝากมาให้แล้วผมไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้ที่เปล่าไม่ไปด้วย
ข้างหลังเราใช่ปะ
เออ
โอเคเลย
ใช่ เราจะมุ่งมาเดี๋ยวผิดทางไปทางนี้
ไม่ไม่เอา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 เฉย
เราไม่ไปทางนี้เราไม่อยากถูกแล้วไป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 
ไม่ซ้ายขวาหน้าหลังโอเคทางนี้ก่อนเอาซ้ายก่อนซ้ายฐานใหญ่แน่เลย
ซ้ายกลางพอร์ต ไอ้สองอันนี้ แล้วเราก็ไปตรงแถวนั้นสามอันรอบรอบเอ็กแซกแล้วก็ถอยเลย
ขอยาซะด้ว ย หาก่อนหาก่อน
เราสังเกตรอบ
ไม่เห็นแล้วนะ
ปืนเลเซอร์โคตรดีเก้า
ไม่ใช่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 นี่
quest เสริม quest เสริม quest เสริม quest เสริม
อะไรใช่ใช่เอาเลยเอาเลย
เก้าต้องไปเตรียมดันหอกไอ้นี่ให้เสาสัญญาณ
ได้ได้
เสานี้เสานั้น
เห็นเห็นเห็นอยู่
เปิดละ
อะไร
รอสักครู่ ยังไม่มีเสียงของศัตรู แต่ถ้าเปิดเสาสัญญาณเวนี้ได้เราจะได้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว ว่ามีอะไรหรือว่าห่างมาก เดี๋ยวกูเรียกไอ้ป้อมปืนมาก่อนดีกว่ากันไว้
มาต้อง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 มาทันละ
กูกดไปแล้ว
งั้นจัดเลย
ใช่มัน มันคูลดาวน์แค่สักไม่กี่นาทีเอง กว่าเราจะถึงตรงจุดที่เราต้องใช้จริงๆก็อีกพักนึงหรอมั้ง ดันเลย ไปทางขวาไปทางขวาอีกทางอีกทางอีกทางดันไปทางดันไปทาง
โอเคโอเค
พอ
สวย
เรียบร้อย นี่ไง มันจะบอกทุกอย่างให้เราเลย
งั้นมึงวางแผนไปก่อนมึงวางแผนไปก่อนเดี๋ยวกูมากูแวะไปเดี๋ยวเล่นแป๊บนึง
ไม่ต้องวางแผนหรอกลุยตามแผนเดิมเลย ตกชิปเหรอมาไง
นั่นไง
ไหนดับชิป
เฮ้ยข้างบนมันนี่ด้วย กูเรียกตรงนี้ดื้อๆเลยแล้วกัน
ตัวละครกูบอกว่าเจอ dropship ไหนว่า dropship
ระวัง ระเบิด ไม่รู้เลยวะ อันนี้
กูจะถ่ายยังไงวะ
ไม่เข้า เฮ้ยแต่ระยะได้อยู่เองดีๆ เอาไม่ได้ไม่ได้ ต้องการแบบนี้
เข้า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 ของกูเข้า
โอเคโอเค แต่อีกทีนึงกูเองตรงนี้
เหลือนึงเหลือนึง
อเกนแล้วเบิดกูหมดวะ
โอเคกูปาไปแล้ว
ไป
แมนจัดกู ปาทุงช่ำไปข้างล่างไปข้างล่างไปที่กูปิงเลย
resupply ก่อนมึงของใกล้หมดละกูใกล้หมดละ
กูยังไม่ใกล้หมด งั้นเดี๋ยวกูเคลียร์ข้างล่างก่อนเรียก resupply รอเลย โอ้ อาร์ พี จี อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยของชอบของหวงแต่กูใช้ เป็นไงทำอะไรอยู่อะ อ๋อเดือดอยู่
ปาเข้าอยู่
ลากกูกูมา เอามาแล้ว touchdown โอ้ยนิดหน่อย
ที่ที่ resupply ตรงไหน
ข้างหลัง
ไหนวะเอาจะละ
นั่น
โอ้ยยุ่งเวน อย่าเพิ่งมากวนการรักษาประชาธิปไตยของกูดิ ไอ้ ไปไปเอาข้อมูล
มา quest
แต่ตัวแบบนี้ไม่น่ากลัวมากเลยนะจริง
ตาเอ๋
กล้าไปไหน
อ๋อป่าป่า
เมาทิศ เชื่อกูยังเล่นเกมที่นี่มันเมา
ป่าป่ากูได้กูได้ยินเสียงไม่ไม่กูกูว่าได้ยินเสียงอะแต่เป็นเสียงมึง
อ๋อ
เออ
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันหน้าตาดูแปลกๆไม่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 เอออ๋อนี่ไง
เอาอะไร เออเป็น quest ไม่ใช่ เฮลบอมนั่นแน่อะ
upload Data ขออัพข้อมูลแป๊บ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์สามอันตรงนู้นระหว่างทางเราเจอของที่เติมของเยอะเลย ข้างหน้า ก้าวข้างหน้ามึงมีคนเอ้ยมีบอท อ่า
เปลี่ยนเรื่องละ ระยะได้กำลังสวย บึ้ม
เลเซอร์ข้างนอกยังไม่พอ
อันนั้นกูวิ่งหาปลาแล้วฮะโอ้
ต้องเลยฝั่งนี้
สิบตัวโอ้ยตัวอะไรวะ
อ่า
ไปมากันขอรับแป๊บนึง
ไหวไหวไหวอยู่
สวยเข้า
ไปต่อไปต่อไปต่อ กูเคลียร์ Star Wars ไปได้ละ
เฮ้ยเลเซอร์ปาดกูเลเซอร์ปาดกู ไหนวะข้างล่างอีกสามอัน อ่ะดีเลย
กูเปลี่ยนคอยก่อนแป๊บนึง คอยมันร้อนไหม
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ของดีของดี
อะไรอะไรอะไร คลังวุธเหรอ
เออมีระเบิดมีระเบิดไหม
มี
เสียง
เปิดฝาละ
โอ้แปลโอ้น้ำมันเยเกอร์
กูไม่เข้าเลยกูไม่เข้าเลย
โอ้ยระเบิด อาร์ พี จี โทษว่ะ หลบไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้
ตาเอ
เอ้ย
เอาแล้วมึงเหรอ โทษไม่ว่าหุ่นยนต์
กู เกือบแล้วกูไปเก็บของไปเก็บของไปเก็บของ
เฮ้ยของดีกูเอามา เออ
มีของมีที่เติมอยู่มีที่เติมอยู่
ไปละกูเติมมาละ
โอเค ไปต่อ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 
เติมดับนิดหน่อย นาทีนึง
สามสิบนาทีถือว่าทำเวลาดีอยู่ เราไม่ต่อเลย มีที่เติมของข้างใน Flamethrower ว่ะ
Flamethrower ว่ะ จะดีเหรอวะ
ไม่น่าจะดีว่ะทำไมมันเรืองแสงแปลก
กูยิงแล้วกันงั้นนะ ไอ้ตัวนั้นเปล่าวะ ใช่เอา อาร์ พี จี แล้ว อาร์ พี จี
ๆโอ้โอ้กูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย
อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี
เจ้าหุ่นอะไรจีละ เคลียร์ ไปต่อ ฐานกลางฐานกลาง คนหลังเลย
ระวังระเบิด ทำไม
รับทราบ
ถึงเหรอวะ ไม่ถึง
เข้าหนึ่ง
โอ้ย
มาเล่นคุณเสริมมาเล่นคุณเสริม
ไปเข้าอีกทีนึง อีกทีนึง เข้าละ
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
เข้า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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็เลยแล้วก็เลยสะพาย
ไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง
ตรงนี้ละตรงนี้ละ
ดีสะพานใช่ไหม
โอ้ยเฮียเลย เฮ้ยได้ กูมีของดีพอดี
กูจะรีสะพานใช่ไหมก้าวกูจะเรียกให้
ใช่ใช่เลยเลย
เออเออเก้าไอ้เก้าเลเซอร์ด็อกเสร็จแล้ว เอาไป
นั่นกูโอ้ยติดติดคือ ไอ้อะ กาดล็อกขอกัน
อ่า
โอ้ยอะไรวะเลเซอร์ด็อกของตัวเอง
ระวังเลยระวังเลย
เสียงหาเสียงหาเสียง ไม่มี ไปขอคนที่แบบว่า
ต้องไปทำให้เหลือเลยเวลาเรา
โอ้เลเซอร์ด็อก กูเกลียดมึง
ไม่ท้าอันตรายและเป็นเพื่อนที่ดีในเวลาเดียวกันเลยหาย
อ่านได้อยู่นะเนี่ย ตรงกองกลางก็ว่าจะได้ สวยนั่นแหละ
อ่ะกูกลับไปเติมกูกลับไปเอาของกันไปนึง ก้าวยังไหวใช่ไหมโซโล่
ชิว
เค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 
ชิวไม่ชิวดูเอา
หมดละ
ชิวไม่ชิวดูเอา
ถอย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 เพื่อนครบละ
แหลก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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาแล้วกูจะโหลดกดเลยทำไมวะ ต้องผ่าไปตายเลย
โอ้ยฝูงเลเซอร์เลยนะของมึงอะ
กูจัดให้
ทางนี้พวกคุณเหี้ย
ยังไง
ไม่ตายเหลือเก้า
โอเคมันมีเวลาบอก มันกูเดือดเกิน แล้วกูไม่รู้มันจะมาตรงนี้ก็ได้บอกว่ากลับเอาของแล้วว่าแบบเออไว้ข้างหลังกูโทษว่ะ
แล้วทำไมกูถึงไม่ถ้ากูกลับเอาของแล้วทำไมกูถึงต้องบอกว่าไปที่นั่นเลย
อเกนเสียสละไปมาก ขอบคุณด้วยขอบคุณที่ที่ทำเพื่อซูเปอร์เอิร์ธขนาดนี้
บทไม่ได้สื่อสละว่าใครหรอเว้ย เตเต็มไทยแถวนี้แหละ ตายเถอะ เดี๋ยวกูไปเรียกเสากูเรียกเสาสอนสัญญาเลยนะเอ้ยถามทับมานะ
เออเอออันนี้กูจัดเองได้หมด
โอ้โอ้ไม่งั้นจะโดนกูอีก
ใกล้ไปเหรอโอเค
ขวาซ้ายขวาล่างซ้ายขวาซ้ายซ้าย เช็คแล้วสองที
I'm in danger.
เออเฮ้ย sentry
โอ้ให้ตายเถอะ ไม่เกี่ยวกูนะรอบเนี้ยไม่ต้องมาโทษกูนะ
กูจะใครจะไปรู้ว่ามันยิงยิงทางนั้นอยู่
ไอ้เหี้ย เอากลับคืนไป
อะไร
Return to Sender
กูตีกลับ
ยัดแม่ กระบังแห งกำบังแหก
มามา อ๋อเดี๋ยวนี้ละกูต้องเรียกใหม่ละ
อ่า
โอ้โหไม่ทันหรอโทษอ่ะ มันต้องเอาตอนตอนแรกเองนะเกณฑ์ เอาเลยตอนนี้แนะนำไว้แนะนำไว้ว่าอย่า กูเองตรงนี้
เยอะจริง
กูเองตรงนี้
มาเลยพวกว่ามาเลยพวกว่า
มาเหอะ มีสปาย ไม่ใช่ โอ้โหแม่งเอาสกายเชียว
ไอ้เขี้ยวสตาร์วอลคือหมดเลย เก้ากูรู้สึก Star Wars แล้ว
สามตัวเกณฑ์หาที่หาที่เล่น
เก้ากูรู้สึก Star Wars แล้ว
เออ
มาเลยบนหัวบนบนยอดเลยบนยอดเลยมันจะมีหัวผมอยู่
แล้ว ได้เลยได้เลยกูจัด อ๋อ
เฮ้ยเพียงง่ายเหมือนทีหนึ่งเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมาหลบที่ตรงนี้เออตรงตรงนี้ไง
สิบวิสิบวิ เพื่อซูเปอร์อาร์ต
อาร์ พี จี รถ
ใครก้าวเพื่ออะไร
ไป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 
วิ่งเลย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 
ขอสักหน่อยเถอะไอ้เหี้ย อื้อ
โอ้ เหนื่อย
เกมไม่ไหวแล้วครับทุกคน
แต่โคตรมัน
เอ้ยแต่มันหนุกจัดเลย เรื่องครบละมั้งกูเล่นขนาดนี้
ครบครบครบทุก quest เพราะว่าเราทำลายพวกรังมันหมดเลยแล้วก็เราทำ quest ในนี้หมดแล้วยังไงก็ครบ
ไม่รู้อะ
เวลาเราเหลือเยอะด้วย ยังไงไอพี่บานๆอะ
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
จะทำเวลาดีขนาดไหนรอบเนี้ย รู้ trick แล้วเราเล่นง่ายขึ้นเห็นไหม
แต่ก็ตายมาอยู่ดีว้าว
ไม่กูไม่ได้ตามว่าใครนะ กูตามว่าใครเอาให้แน่
เฮ้ยมัน
รอบนี้กูไม่ได้ตายเพราะหมุดด้วย
เรื่อง มัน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 เกิดขึ้นได้เรื่องอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยกูดิสัตว์กู กูแม่งลงไปแล้วสตีมันยิงตอนกูขึ้นมาพอดี
มึงไปลงหน้าป้อมเองมึงไปลงหน้าป้อมเอง
ใครจะไปเห็นวะชิบหาย
มึงรู้
โอ้ย sentry เหี้ย
ไม่ใช่ความผิดกูอุ้ยขึ้นมายี่สิบขึ้นมาศูนย์จุด